น้ำก็มีนะ
อันนี้ส้มโอพันธุ์อะไรครับแม่
เขาใหญ่ค่ะ
เขาใหญ่เลยพันธุ์ดังเลยเนี่ยตะกี้ผมเพิ่งไป
นู่นน่ะมะละกอนี่มีมะละกอ
ดู บายบายนะมะละกออุ้ย มะละกอ
นี่มี
กินได้ยังครับ
ยัง
ได้ยังไม่สุก
ไม่สุก
นอกจากไปตำส้มตำได้ไหมแม่
ได้ เนี่ยเด็กก็ปลูกไว้ไร่
นะ อ๋อนี่มีกิจกรรมให้เด็กๆได้ทำด้วย
เออ
ก็คือมาปลูกต้นไม้
ปลูกมะละกอปลูก
นี่มีมะละกอครับ พันธุ์อะไรครับผม
แขกอะไรอะ
อ๋อ
แขกดำ
แขกดำนี่นะครับ
โอ้ โห เหมือน
หรือว่าฮอลแลนด์
มันมีสองพันนะตอนแรก
อ๋อฮอลแลนด์ก็มีนะครับมะละกอฮอลแลนด์
ก็จะปลูกกล้วยแซมไปเรื่อยๆ
ครับ คือแบบทำให้มีประโยชน์เต็มที่เลยนะครับ
นี้ทำไม่ค่อยไหวเลยก็เลยยังไม่เต็มเลยกล้วยยังไม่เต็มเลย
อันนี้แม่มันปลูกเองเลยครับ
ปลูก
โอ้โห ไอตัวนี้มันชื่ออะไรเนี่ยมาเนี่ย
ไอ้หมาไอ้โก้
ไอโก้ โกโก้
อันนี้มันติดที่ต้นนี้
นี่นะครับต้นส้มโอพันธุ์เขาใหญ่ กี่ปีได้กินนะครับส้มโออ่ะ
ฮะ
กี่ปีครับ
3 ปีก็โตแล้ว
3 ปีได้แล้ว
อันนี้ของติดที่
ครับ
เนี่ยของติดที่ต้น
อ้าว
สวย
ส้มโอมีส้มโอด้วย
มีต้นโต
กินได้ปะ
ยังไม่ได้
ยังไม่สุก
ยังไม่แก่
นี่ส้มโอครับ ส้มโอก็มีนะ
ต้นโตยัง
อันนี้ของที่ติดที่ดินอยู่แล้ว
อันนี้ของติดที่ดิน
นะครับ สวยมากเลยอันนี้ก็เขาใหญ่เหมือนกันครับ
อันนี้เขาใหญ่ มีข้างชายนุ่น3 ลูก
ถูกไหม
ไม่แก่
โอ้โหนี่จะ
นั่นละกล้วยงามกล้วยเพิ่งจะปลูกได้3 เดือน
กล้วยเลยครับเนี่ยกล้วยหอม
กล้วยไข่
กล้วยไข่
กล้วยไข่หมดเลย
กล้วยไข่หมดทุกต้นเลย
กล้วยไข่
หายากเลยนะครับ
อันนี้กล้วยหอม
อันนี้กล้วยหอม หอมทองมาเนี่ย
หอมทองค่ะ
หอมทองนะ นี่ไอเดียหลวงพ่อกับโยมแม่เลยนะ
เนี่ยต้นมะละกอ พันธุ์ไม่ค่อยดี
อ๋อนี่ก็ดกเหมือนกัน นี่กินไม่ได้เนาะ
กล้วยงาม ปลูกไว้ก็เพื่อว่า เวลา เออมะพร้าวโตแล้วเราก็ฟันพวกนี้ทิ้งเราก็จะมีพื้นที่ให้พระมาอยู่ปริวาสอ่ะ
อ๋อ
ก็จะมีที่ร่มให้ท่าน
ครับ
ก็ไม่ได้หวังอะไรหรอก
ตอนนี้ปกติถ้าเป็นปริวาสแล้ว
ว่า
อยู่ตรงไหนครับ
ก็จะอยู่ขอเขาอยู่ข้างๆตามข้างเรานะ
อ๋อ
นี่ปีหน้าเนี่ยถ้ามะพร้าวมันโตเร็ว ปี60 61เนี่ยถ้า61เนี่ยก็ถ้าจะอยู่ได้แล้ว ตอนนี้เพิ่งจะ60ใช่ไหมมะพร้าวเพิ่งจะเริ่มโต
โอ้โหแป๊บเดียวนะ โอ้โหผมดีใจด้วยจริงๆเพราะว่ามีประโยชน์มากเลยทั้ง
เปิดเต็มต้น เสียดาย
บ้านทั้งโยมนะครับสถานที่
เนี่ยเวลาเราเหลือ
ครับ
เราก็โยมมาทำบุญเราก็แจกโยมไปทานเราเหลือมัน
อ๋อ มีต้นโพด้วยฮะ
ต้นโพค่ะ
อันนี้ติดที่หรือว่าหลวงพ่อมาปลูก
ปลูกค่ะปลูกใหม่
นี่ครับลูกมันเริ่มเลย ใช่ไหมเดี๋ยวต้องห่อใช่ไหมเนี่ย
อันนี้ห่อได้แล้วอันนี้ห่อได้แล้ว
เนี่ย ครับ
อันนี้ห่อได้แล้ว
นี่
ห่อได้แล้ว
ห่อปุ๊บเขาก็จะขาวสวยใช่ไหม
แดงเขาก็ขาวสวย
อ๋อ นี่เขาเรียกประมาณเท่าไหร่ฮะใหญ่กว่าหัวนิ้วมือ
ใช่ใหญ่หัวนิ้วโป้ง
หัวนิ้วโป้ง
หัวนิ้วโป้งห่อได้
มันแสดงว่าคนพี่ที่เขามาดูแลหรือว่า คนที่ทำก็ต้องดูรู้ใช่ไหมครับ
ใช่ฉันไม่เคยปลูกแกเรียนรู้มา
อ๋อเปิดศูนย์ด้วยฮะ
ไม่เคยปลูก
อ๋อ
ฉันไม่เคยปลูกแต่นี้ว่าเรียนรู้ดูเอ้ยนะเรียนรู้ดูอันนี้ใหญ่ไปเนี่ยใหญ่อันนี้ก็อาจได้
ไม่ได้แล้ว
น่าจะได้อยู่ ต้องแล้วแต่คนห่อ วันหลังเราไม่ค่อยนี่
นะครับ อันนี้ใช่ไหมฮะ
ยังไม่ได้ห่อได้นะ
ห่อได้เนาะเขากำลังห่ออยู่ว่างั้นเถอะ
กำลังห่ออยู่
นี่นะครับลูกประมาณนี้ก็เริ่มห่อได้แล้วครับ ฝรั่งกิมจูนะครับอันนี้ก็ฝรั่งครับกิมจูครับเนี่ยเดี๋ยวเตรียมมาห่อได้นะครับ ห่อเสร็จก็ประมาณสักเดือนเสร็จก็รับประทานได้เลย ถ้าเป็นองุ่นนี่มันจะไม่ดีใช่ไหมครับ โอ้ใช้ พื้นที่แบบ คุ้มค่าเลย ต้นมะละกอรอบเลยอันนี้แม่ปลูกเองนะครับ
อันนี้พระปลูกให้
อ๋อ
อันนี้ยังว่างได้อีกยังใส่กล้วยได้อะไรได้อีกยัง
อ้าวเดี๋ยว
ทำไม่ไหว
ครับ
หลังก็ดี
เสียงนกร้องนะธรรมชาติสุดๆเลย
นกเยอะ
โอ้ นี่นก
เนี่ยเพิ่งลงได้ ไม่รู้อ่ะเพราะว่ามันธรรมชาติมันแดงๆ เพาะไว้
โอ้ยนี่ดกจังเลย
เราไม่รู้เพาะไว้เราก็ไม่รู้
โอ้ นี่ดกมากเลย
ว่าพันธุ์อะไร
โอ้ดกจริงๆเลยดินดีสุดๆเลยครับอัมพวาเนี่ย
ดิน ดินดี
โอ้เสียงนกร้อง นี่ครับพื้นที่2 ไร่กับ
3 งาน
3 งาน โครงการหลวงพ่อนะครับ วัดทุ่งเศรษฐี อัมพวา 3 ลูกใช่ไหม
ลูก 4 ลูกก็พอแล้ว
อ๋อต้องเด็ดทิ้ง
ต้องเด็ดทิ้ง
ให้ลูกเขาใหญ่
ใช่
นะครับ
อันนี้เราต้องเด็ดของเราต้องเด็ดทิ้งเพราะว่าเนี่ยก็จะเอาเด็ดทิ้งตะไคร้ตัดทิ้ง
ครับ ครับ
มันเยอะ อัน
ต้องรู้นะต้องเป็น
นี้ห่อได้เลย
ครับผม มีประโยชน์สุดๆเลย เดี๋ยวเรามาดูตอนสักเดือนกว่าๆที่เขากินได้แล้ว
ได้ได้
ครับ